เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ มีปัญหาน้ำหนักตัวเยอะ มีปัญหาเรื่องของหัวเข่า ไม่ชอบทำการกระโดด ไม่สามารถกระโดดได้ เลี่ยงมาออกกำลังกายด้วยการทำท่า step jack แทนค่ะ แบบนี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้ 15-20 ครั้ง นับเป็น 1 เซต หรือ 1 รอบค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ทำท่านี้ 2-3 รอบ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายท่าอื่นๆ หรือใช้ท่าออกกำลังกายท่านี้ เป็นการทำการอบอุ่นร่างกายหรือ warm up ก็ได้ค่ะ เราออกกำลังกายด้วยท่านี้นะคะ ก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อครบทุกส่วนเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขา หน้าท้องแกนกลางลำตัว ต้นแขนและหัวไหล่ของเรา ก็จะถูกทำงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญอย่าลืม เกร็งหน้าท้องให้แน่นๆ ร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ ไฮนีก็เป็นอีกหนึ่งท่าออกกำลังกายที่หลายๆ คนไม่ชอบทำเพราะว่าไม่อยากจะกระโดดนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราสามารถทำท่าไฮนีง่ายๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ แค่ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะคะ ให้ชนหน้าท้องล่างให้ได้มากที่สุดนะคะ สูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเนาะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้แบบนี้นะคะ 15-20 ครั้ง นับเป็น 1 รอบ ทำควบคู่ไปกับท่าออกกำลังกายท่าอื่นๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง ลดพุงหมาน้อยของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องให้แน่นๆ ร่วมไปด้วยตลอดเวลาค่ะ ไฮนีค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกระโดดทำ butt kick นะคะ เราก็จะมาทำ butt kick ง่ายๆกันค่ะ ด้วยการประสานฝ่ามือไว้ที่ตรงก้นของเราแบบนี้นะคะ แล้วดีดส้นเท้าขึ้นมาให้ชนฝ่ามือให้ได้มากที่สุดนะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ 15-20 ครั้ง นับเป็น 1 รอบค่ะสำหรับการออกกำลังกายด้วยการทำท่า butt kick นี้นะคะ เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อ hamstring ด้านหลังของเรานะคะ เราจะมีการยืดการหดแบบนี้นะคะ กล้ามเนื้อด้านหลังของเราแบบนี้นะคะ เส้นขาด้านหลังเนาะ และก็จะได้บริหารหัวเข่าของเราด้วยค่ะ ข้อเข่าของเราทุกครั้งที่มีการยืดการหดการพับแบบนี้นะคะ เราจะได้บริหารหัวเข่าของเราไปด้วยค่ะ ง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยออกกำลังกายใช้เวลาไม่นานบริหารได้ครบทุกส่วน ฝากไว้ 3 ท่าง่ายๆก่อนค่ะสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ ลองทำตามดูนะคะ สู้ๆค่ะ